สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ วันนี้แต่เช้าเลยหิมะตกเมื่อคืนนี้ดูสิทุกคนหาที่จอดรถไม่ได้เลย นะหิมะมาครึ่งบ้านแล้วค่ะ ก็ไม่รู้จะเอาหิมะไปทิ้งที่ไหนแล้วค่ะ ช่วงนี้ฝนตกไอยหิมะตกค่ะหิมะตกเยอะมากทางภาคใต้ ลีให้ดูบรรยากาศที่ทำงานนะคะ นกเขาออกมาเล่นสกี <laughs> นกออกมาเล่นสกีค่ะ ไม่ใช่ค่ะ คนไข้ค่ะเขาโยนอาหารให้นก นกมันก็เลยไม่รู้มันออกมาจากไหนค่ะพรึบเดียวคือเต็มเลยที่ที่ข้างข้างห้องทำงานลีเนาะเนี่ยค่ะหิมะเยอะมาก ทางภาคใต้นะคะ ช่วงนี้ใครที่อยู่ทางภาคใต้ของนอร์เวย์ค่ะหิมะตกค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ลีจะเก็บนะคะ ช่วงคริสต์มาสเนาะคริสต์มาสปีใหม่ผ่านไปแล้วลีก็ต้องเก็บเข้ากล่องค่ะ สงสารสามีค่ะทำงานคนเดียวค่ะ กวาดหิมะทั้งหน้าบ้านแล้วก็ที่ระเบียงบ้านเยอะมากค่ะทุกคน เยอะมากจริงๆช่วงนี้ มากินซูชิค่ะ มื้อค่ำกินซูชิกันแล้วก็เดี๋ยวมานั่งคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ สวัสดีตอนนี้ลบอ่า ลบกี่องศา ลบแปดองศาค่ะ ตอนนี้ลบแปดองศา เวลาประมาณห้าโมงค่ะ ตอนนี้ห้าโมงเช้า ลบแปดองศา เดี๋ยวลีจะเข้างานบ่าย บรรยากาศตอนนี้ก็คือหนาวมากนะคะที่นอร์เวย์ ลีอยู่ทางตอนใต้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคิดว่าภาคเหนืออาจจะเป็นอ่า ภาคที่หนาวที่สุดหิมะเยอะที่สุดที่นอร์เวย์ แต่ตอนนี้ค่ะภาคใต้ค่ะ ภาคใต้เนี่ยหิมะเยอะมาก แล้วก็อย่างที่ลีถ่ายให้ดูนะคะ คือคืออีกหน่อยคือต้องใช้หน้าต่างนะคะ ออกออกจากบ้านค่ะ เพราะว่าหิมะมาเกือบครึ่งบ้านแล้วค่ะ ชั้นชั้นล่างเนี่ยครึ่งครึ่งบ้านแล้วนะคะ ที่ลีถ่ายให้ดูนะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องค่ะ ทุกคนว่าทำไมลีถึงบอกว่า มาอยู่เมืองนอกแล้วต้องรีบกอบโกยนะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งอีกมุมหนึ่งค่ะ ทุกคนลีปวดขาค่ะ ปวดข้อเท้า เวลาลีงอขาเนี่ยจะปวดมากเลย ตอนนี้ก็เลยต้องนั่งกับพื้นแล้วก็ยืดขาให้ตรงนะ ก็มาอยู่เมืองนอกค่ะ ให้รีบกอบโกย ให้รีบกอบโกยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเรามีสามีฝรั่งแล้วต้องกอบโกยจากสามีนะคะ มันมีหลายทางค่ะ บางคนก็อาจจะกอบโกยจากสามีนะ ก็มีนะ บางคนก็ทำงานตัวเป็นเกลียว บางคนก็ คือหาสามีรวยๆนะก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ความชอบความถนัดของแต่ละบุคคลสิ่งนี้ไม่ผิดนะคะทุกคนอยากขวนขวายหาสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตคือมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะคะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายมนุษย์ทั่วโลกก็ต้องอยากได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอยาก ให้ชีวิตดีขึ้นใช่ไหมไม่มีใครอยากให้ชีวิตเราตกต่ำใช่ไหม ส่วนกรณีที่ลีจะมาเล่าเนี่ยว่ากอบโกยไว้ก่อนเอาชีวิตลีนะเอาเอาตัวลีมาเปรียบเทียบดีกว่าลีไม่อยากพูดถึงคนอื่นนะคะก็คืออ่ากอบโกยในที่นี้คือความคิดคือเรามีโอกาสค่ะหลายคลิปและที่ลีบอกว่าเรามีโอกาสมาอยู่เมืองนอกเนี่ยมีโอกาสที่จะ อ่ากอบโกยได้เงินได้ทองเนี่ย เราต้องทำค่ะต้องรีบนะเพราะว่า น้ำไหลน้ำล้นต้องให้รีบตักใช่ไหมคะสุภาษิตเขาบอกน้ำล้นให้รีบตักก็ก็รีบค่ะ รีบก็รีบรีบแล้วอ่ะมันจะได้เยอะหรือไม่เยอะนี่ไม่รู้นะก็คือคือทำทุกวันทำงานทุกวันค่ะคืออย่างกรณีคนที่เขาอ่าได้สามีรวย คือกอบโกยในที่นี้คือ อ่ากรณีที่เราไม่มีโอกาสนะเอากรณีที่สามีรวยก่อนนะคะได้สามีรวยแล้วตัวเราไม่ทำงานเนี่ยกอบโกยในที่นี้คือไม่ได้หมายความว่าเออเออจะแบบเอ้ยขอเงินเขาตลอดเขาต้องให้เรานะอะไรอย่างนี้คือคือหลอกหลอกสามีหลอกเอาเงินอะไรอย่างนี้นะคือไม่ใช่นะคะในที่นี้ก็คือบางบางคู่บางกรณีเนี่ยผู้หญิงไม่ได้ทำงานสามีรวยสามีก็อาจจะเขียนพินัยกรรมให้นะคะสิ่งสำคัญคือต้องให้สามีเขียนพินัยกรรมให้หรือส่งเงินให้ บางคนเนี่ยสามีส่งให้ใช้ทุกเดือนเนี่ยเราต้องรีบเก็บรีบเก็บนะคะไม่ได้ใช้ไม่ใช่ว่าให้ทุกเดือนแล้วใช้หมดทุกเดือนเราต้องเก็บนะคะรีว่าผู้หญิงไทยหลายคนก็คงก็คงทำแบบนี้นะคะก็คือเก็บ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 หอมรอมริบไว้คือกอบโกยไว้เก็บไว้เพราะว่าวันไหนที่สามีตายสามีเสียชีวิตแล้วเขาไม่ได้เขียนพินัยกรรมไว้เนี่ยคือเราไม่ได้อะไรเลยนะเราก็จะได้รายเดือนที่เขาให้เรานั่นแหละแต่ถ้าเขาเขียนพินัยกรรมอะไรต่ออะไรมาให้เราแล้วก็เอออุ่นใจได้ใช่ไหมเพราะว่าชีวิตเรามันไม่แน่ไม่นอนเนาะ ก็อีกกรณีหนึ่งก็คือคนทำงานคนทำงานอย่างกรณีของลีเนี่ยลีทำงานนะคือลีมีโอกาสได้มาอยู่ที่เมืองนอกแล้วมาได้มาอ่า มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะคือสัญชาติแล้วเนี่ยลีได้งานทำเนี่ย เราก็ต้องทำค่ะทำก็เก็บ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 ไว้เก็บไว้แล้วก็สิ่งสำคัญคือช่วงที่เรามีแรงมีกำลังเนี่ยมีเงินเนี่ยมีงานด้วยเราต้องรีบสร้างเขาเรียกว่าอะไรล่ะสร้างคือไม่ใช่เก็บเงินฝากในธนาคารอย่างเดียวนะลีก็ไม่ได้คิดคิดว่าธนาคารไทยไม่ดีนะมันก็จะมี มีกรณีลีอ่านข่าวมาหลายข่าวนะคะว่าเออ เงินหายในธนาคารธนาคารไม่รับผิดชอบอย่างงู้นอย่างนี้นะลีก็กลัวค่ะสิ่งสำคัญคือเราต้องซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือทำธุรกิจไว้ที่เมืองไทยรอเราใช่ไหมคะรอเรากลับไปเผื่อเราเบื่ออยู่เมืองนอกแล้วเราไม่มีงานทำเราแก่แล้วกลับไปอยู่บ้านเราเราก็ยังมี อะไรให้เราทำรอเราอยู่ใช่ไหมก็คือช่วงที่เรามี กำลังอยู่ก็ทำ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 แล้วเก็บแล้วก็ ทำอะไรสักอย่างอยู่ที่เมืองไทยเพื่อรอเราลีว่าผู้หญิงทุกคนน่ะต้องทำอยู่แล้วนะก็หลายๆคนละค่ะต้องต้องมีอยู่แล้วทำไว้อยู่แล้วนะ อย่างกรณีกรณีคนทำงานอย่างลีเนี่ยหลายๆคนผู้หญิงไทยเนี่ยต้องทำงานนะมันก็ต้องทำงานทุกคนทำงานทุกคนแหละค่ะจะอยู่เมืองไทยอยู่เมืองนอกก็ต้องทำงานนะคือตอนนี้อย่างที่บอกคือเรามีพละกำลังเนาะยัง ยังอ่ายังมีแรงอยู่ก็ทำทำแล้วก็เก็บอย่างที่บอกนะแล้วส่วนกรณีคนที่มีสามีรวยก็คือไม่ต้องทำงานแต่ก็อย่างที่บอกคือทำอะไรให้มันรัดกุมไว้นะคะเพราะว่าสักวันหนึ่งถ้าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเนาะช่วงที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็คือเก็บค่ะเก็บอย่างเดียวเก็บรัดเพื่อรัดกุมชีวิตของตัวเองนะก็ค่ะลีมา พูดคุยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวหายหน้าหายตาไปอีกก็จะหาเรื่องราว ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะหรือบางคนก็อาจจะคิดว่าเออ ประสบการณ์ของตัวเองก็มีอยู่แล้วนะก็ก็นะคือเราลีอ่ะส่วนใหญ่แล้วคลิปลีทำลีจะเอาประสบการณ์ของตัวเองมาเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็คนรู้จักนะคนประสบการณ์คนรู้จักนะที่เราคุ้นเคยที่เรารู้มานะมาเล่าสู่กันฟังเนาะเผื่อน้องๆพี่ๆคนไหนนะคะที่คิดมาอยู่ต่างประเทศคือชีวิตเรายังสนุกอยู่บางครั้ง คบกันใหม่ๆยังสนุกอยู่กับผู้ชายฝรั่งนะหรือจะเป็นผู้หญิงไทยที่อยู่เมืองไทยนะคะแล้วแล้วสามีฝรั่งอยู่เมืองนอกไม่ได้อยู่ด้วยกันเขาส่งเงินให้อย่างเงี้ย ก็เก็บค่ะเราต้องเก็บไว้ก่อนมีเราต้องเก็บเก็บเก็บค่ะไม่ใช่มีแล้วใช้แบบเออเขาส่งให้ทุกเดือนก็ใช้หมดทุกเดือนต้องเก็บค่ะเพราะว่าชีวิตไม่แน่ไม่นอนเนาะก็เนี่ยค่ะทุกคนลีมาทักทายเพื่อนๆค่ะให้ดูบรรยากาศแล้วข้างนอกหนาวมากเดี๋ยวลีต้องไปทำงานค่ะเมื่อวันวันสองวันที่แล้วค่ะทุกคนฝ่าลีจะออกไปทำงานได้ลีต้องปลุกสามีไปกวาดหิมะค่ะเพราะรถลีขับออกจากบ้านไม่ได้มันติดค่ะเพราะพื้นมันเป็นน้ำแข็งเนาะหนึ่งชั่วโมงค่ะลีไปทำงานสาย ก็ขากลับบ้านก็ รถติดอีกค่ะติดที่ลานจอดรถที่ทำงานก็เพื่อนร่วมงานก็มาช่วยดันให้ก็หนึ่งชั่วโมงอีกก็คือช่วงนี้ค่ะใครที่อยู่นอร์เวย์ทางทางภาคใต้เนี่ยคือหิมะตกเยอะมากลีไม่มีที่จะทิ้งหิมะแล้วนะลีให้ดูคลิปสามีลีลีโชคดีค่ะช่วงที่หิมะตกอ่ะแฟนลีเขาอยู่บ้านค่ะทำงานอ่าเขาหยุดงานค่ะหนึ่งอาทิตย์ก็ ก็ค่อยยังชั่วค่ะก็ลีพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้วค่ะก็ขอขอบคุณนะคะที่มานั่งฟังลีนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันลีคลิปหน้าอีกเช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะ